มาดูกันว่าในนี้มีอะไร แซนดี้เซอร์ไพรส์ว้าว สมบัติ เย้ ออกมาแล้ว ปล่อยนะ มันติดอ่ะ ไม่นะ ลูกแม่ รับได้แล้ว น่าสงสารจัง โอ้ยโอ้ อี เดี๋ยวฉันจัดการให้นะ เริ่มต้นด้วยสปาผิวกันเลย ชอบไหมจ๊ะ เอาใช้เลย ดีมาก ทีนี้ก็ถึงตาเธอบ้างแล้ว มาร์คทองคำสุดหรู ไปกันเลย แล้วก็รอ800 900น่ารักจัง เอ้าได้เวลาดึงออกแล้ว ว้าว มาดูผลลัพธ์กัน อีฮะเกิดอะไรขึ้น บาร์บี้ดูไม่จืดเลย มาทำความสะอาดฟันของเธอกัน ผู้หญิงต้องมีฟันขาวสะอาดสิจ๊ะ เอาหามินจัง สดชื่นดีใช่ไหม ว้าวฟันขาวสะอาดจริงๆ ไหนขอฉันแปรงฟันตัวเองบ้าง ช่วยด้วย โอ๊ย ตาฉันแบบนี้ไม่สวยเลย รับได้แล้ว บาร์บี้ในฝันของฉัน สาบานได้นะว่านี่บ้านคน อีนายะแหยง นั่นมันสัตว์ประหลาดหรือไง สัตว์ประหลาดหรอ อ๋อ นี่ปีเตอร์จ้ะ ปีเตอร์ที่รักของฉัน ฮะ ฉันอยากอาบน้ำ อาบน้ำ รอเดี๋ยวนะ น่าจะมีอะไรที่พอใช้ได้บ้าง เริ่มจากใบหน้าก่อนแล้วกัน ถึงฉันจะจนแต่เธอจะดูสกปรกไม่ได้ ไปกันเลย เย็นจังเลย เดี๋ยวผิวเธอก็จะใสปิ๊งแล้วจ้า โอ้แม่เจ้า ฉันมองไม่เห็น เกิดอะไรกันเนี่ย มันยังไม่เสร็จขั้นตอนนะจ้า แต่เดี๋ยวเธอก็จะดูดีแล้วนะ เตรียมพร้อมรับโฉมใหม่ได้เลย เก็บเสร็จแล้ว และปิดท้ายด้วยนี่ สดชื่นจัง เธอต้องใช้นี่ด้วย เอาจริงดิ ใจเย็นนะ มันจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกบนหน้าเธอ เห็นไหม ใช่ที่ไหนล่ะ นั่นมันฟันฉันตั้งหาก บ้าบอที่สุด อุ๊ย งั้นคงต้องใช้แผนสอง หมากฝรั่งช่วยได้เสมอ เธอแน่ใจนะ ฟันกลับเข้าที่แล้ว ขาวปิ๊งเลย ใช่ เหมือนฟันฉันไง ว่ายน้ำไปเลยเจ้าฉลาม กลิ่นอะไรน่ะ จากเธอเหรอ อะไร เธอเหม็นหึ่งเลย เธอที เราต้องทำความสะอาดเธอ อย่างกับผ้าขี้ริ้วเลย เจ๋งของเธอ ทีนี้ก็ไปที่ห้องน้ำกัน เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อน พร้อมแล้วจ้า โอเค เร็วเข้า ฟองสบู่นุ่มๆนี้ทำให้รู้สึกดีจังเลย ต่อไปก็มีดโกน เราต้องทำให้ขาเธอเรียบเนียนนะจ๊ะ จัดการเลย แต่ระวังหน่อยนะ ขจัดขนให้สิ้นซาก เอาล่ะ เรียบเนียนแล้ว จริงด้วย ฉันชอบจัง ตรงนั้นดูไม่ดีเลย อีต้องทำให้สมกับเป็นผู้หญิงหน่อยสิ เบาหน่อยได้ไหมทนหน่อยนะ1 2โอ๊ย ต่อไปเป็นการทำทรีทเมนต์หน้า และโรยกากเพชรนิดหน่อย ฉันรอไม่ไหวแล้ว เรียบร้อย ว้าว เร็วเข้ามาเช็ดตัวกัน มาร้องเพลงกันไหม ได้สิ ก็ดีเหมือนกัน พร้อมนะ ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหม เพราะฉันทำมันตกเย้ระวังหน่อยโอ้ขอโทษจ้ะขอโทษ เธอโอเคไหม ไม่เป็นไรฉันโอเค โอ้ย ไปต่อกันเถอะ เสื้อผ้าฉันสกปรกและเหม็นมาก จริงเหรอ เหม็นหึงเลย อะไรกันเนี่ย ตรงเป้าเลยโอ้บะหมี่นี่ ขอดมหน่อยนะ ไม่นะ ห้ามวอกแวก เอาเราจะทำไงกันต่อล่ะ เราต้องการอะไรที่เป็นธรรมชาติ ใช่แล้วดินไง มันเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติที่ดีต่อผิวพรรณแต่ฉันเป็นตุ๊กตานะ ทำอะไรของเธอเนี่ย บ้าไปแล้วเหรอเพลิดเพลินกับการแช่โคลนพร้อมขนมหวานแสนอร่อย เอาขนม จากนั้นก็เป็นการนวดผิว รับรองว่าเธอจะต้องผ่อนคลายสุดๆ และเรียบร้อย น่าจะล้างออกได้แล้ว ไม่มีผ้าเช็ดหรอ ใช้ทิชชู่ก็ได้มั้ง ห่อตัวเธอไว้เลย ก็ไม่เลวนะ น่ารักจัง มาพักกันหน่อยดีไหม รอนี่นะ เดี๋ยวฉันมา โอเค ได้เลย ฮะ อี เฮ้นั่นอะไรนะ อร่อยจัง อะไร แค่นูเทลล่านะฉันหิวนี่นะ เฮ้อเฮ้อ Merry Christmas เฮ้อเฮ้อเฮ้อจิ้วคราวสารตาเลอะหมดเลยขอโทษจ้า จัดการเลย มันเหนียวจัง คิดออกแล้ว มาโกนมันออกกันเถอะ เธอคิดดีแล้วเหรอ มาดูกัน <laughs> เจ๋งเลย ทีนี้ก็ใช้พลอยประดับ มันต้องเลิศจนเธอต้องกรี๊ดแน่ นี่จะเป็นมงกุฎใหม่ของเธอ มงกุฎแบบของเจ้าหญิงน่ะเหรอ ทำเสร็จหรือยังล่ะ เม็ดสุดท้ายแล้ว เท่านี้ก็เรียบร้อย ดีงามมาก เสร็จแล้ว ไม่นะ แบบนี้ไม่ไหวเลย ต้องเอาออกไป แต่มันเหมาะกับผมบาร์บี้ดีนะ เอาใจฉันมากไปแล้ว นี่ดีกว่าที่ฉันคิดซะอีก มาลองสะบัดผมกัน อุ้ย เกิดอะไรขึ้นกับฟันของฉันเนี่ย นิตยสารบาร์บี้ นี่แหละที่เราต้องการ สไตล์เก๋ๆจากแฟชั่นตัวแม่ ดูซ้ำซากจำเจ น่าเบื่อ ทำไมร้อนจัง โอ้ใช่แล้ว นี่ไงล่ะ ฉันว่าแล้วว่าเดรสหรูๆนี้จะต้องเหมาะกับเธอ และไปกันเลย ผูกโบน่ารักน่ารักด้วย และห้ามลืมส้นสูงสีชมพูที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอ ว้าว เลิศเลอ perfect เอางามเจิดจ้าจนตาจะบอดแล้ว เธอก็ว่าไป อร่อยจัง เอ้า นี่ใช้เป็นหวีได้นี่นา เบาหน่อยสิ ไม่ได้เรื่อง บางทีอันนี้น่าจะดีกว่า ต้องแปลงโฉมผมเธอทั้งหัว มาเริ่มใหม่กัน แบบนี้สิถึงจะ work เธอทำอะไรกับผมฉัน ไม่ต้องห่วงนะ ฉันมีแผนเตรียมไว้แล้ว นี่น่าจะใช้ได้ ฉันจะทำผมลอนมาม่าให้เธอ ต้องสวยแน่ มาติดกันเถอะ เชื่อฉันมันจะทำให้เธอดูปังแน่ๆช่อสุดท้าย เรียบร้อย แปลกๆนะ แต่ก็โอเค หลับตานะ เสร็จแล้ว ขอเช็คดูหน่อย เธอต้องมีชุดใหม่ด้วย ดูสิเรามีอะไรกันบ้าง
เอาปีเตอร์มาแก้แค้นแล้ว
ช่วยฉันด้วย
มาแต่บนตัวเธอกันนี่แน่
ช่วยด้วย บาร์บี้เธออยู่ที่ไหน โอ้น่าสงสารจัง ไปให้พ้นปีเตอร์ เราต้องหาชุดให้เธอด่วน ไม่มีเวลาแล้ว ใช้ถุงเท้านี่ละกัน ทาดา แล้วรองเท้าล่ะ ขอคิดแป๊บนึงนะ มาใช้ความคิดสร้างสรรค์กันหน่อย นี่ไงรองเท้าเธอ สวยมาก แต่กลิ่นไม่ดีเลย เธอที ได้เวลาอวดโฉมเธอแล้ว เฮ้ เฮ้ <gasps> บาร์บี้เธอสวยกว่าของฉันอีก ตรงตามต้นฉบับ มันต้องเป็นของฉัน เอามานี่นะ เฮ้ นี่มันของฉัน ถอยไปนะ เอามาให้ฉันสิ ไม่ให้ แล้วฉันล่ะ ปล่อยตุ๊กตาฉันนะ เอามา ไม่ เย่เป็นอิสระแล้วเรา
อะไรอะ <laughs> ตุ๊กตาตัวใหม่ ในที่สุด เธอเหม็นมากเลย มาทำความสะอาดกัน เอาขยะออกจากตัวก่อน ไปอยู่ที่อื่นนะอีขยะแขยงอี ต้องได้รับการดูแลอย่างดี เอาล่ะนะ ทำอะไรของเธอเนี่ย ฉันจะบริการให้เธอเอง หวังว่าเธอจะชอบผงนางฟ้านะ หลังหายสกปรกต้องเพิ่มความเปล่งประกาย ทีนี้ได้เวลาทำความสะอาด มันดูผ่อนคลายมากเลยอ่ะ บางทีฉันควรทำบ้างนะเนี่ย ใกล้เสร็จแล้วล่ะ <laughs> ดูดีนะเนี่ย โอ้มองไม่เห็นหน้าเธอเลยอ่ะ เดี๋ยวเวลาอาบน้ำแล้ว <laughs> เคล็ดลับก็คือลงไปทั้งตัวเลย ลงไปให้มิด เกลี่ยตรงนี้มาปิดซะ ฉันรู้ว่า bubble bath ช่วยได้ ว้าวเธอสะอาดแล้ว เดี๋ยวอีกไม่นานก็เสร็จแล้วนะ มันไม่ได้ผลฮะ ต้องอาบน้ำให้ถูกวิธี ไม่อยากเชื่อเลยว่า bubble bath จะไม่ได้ผลน่ะ แต่ถ้าอาบอีกรอบเนี่ยต้องได้ผลแน่ ดีนะเนี่ยที่ฉันไม่ได้ทิ้งมันไป Reduce Reuse Recycle ฉันทำถูกใช่ไหม ตอนนี้ได้ผนังกั้นอาบน้ำแล้ว ดูดีใช่ไหม ฉันว่าบาร์บี้ต้องชอบแน่ๆเลย ฉันเลือกให้เข้ากับเธอเลย ที่อาบน้ำต้องมีอะไรอีกอะแน่นอนหัวฝักบัวไง มันไม่พอดีกับไซส์บาร์บี้ เราต้องปรับแต่งนิดหน่อย ให้เจาะรูเล็กๆ ตรงฝาขวด คุณจะทำกี่รูก็ได้ตามต้องการ แต่ฉันคิดว่าประมาณนี้พอแล้วล่ะ โปรเจกต์ก็จะไม่เสร็จแน่นอนถ้าไม่ได้ใช้กาวร้อน อ่าฮะ ทีนี้ก็บีบ จากนั้นหยิบหลอดมาแล้วก็ติดมันเข้ากับหัวฝักบัว แน่นอนกาวร้อนต้องเป็นสีชมพู บาร์บี้ก็ต้องสีนี้แหละนะติดมันให้แน่นเลยนะ แล้วก็เสร็จแล้ว ว้าว มีบางอย่างหายไปแฮะ ฉันรู้แล้ว ทาดา เข้ากับกำแพงเลย บาร์บี้ต้องปลื้มแน่ๆ <laughs> เธอพร้อมอาบน้ำหรือยัง รอช้าอยู่ใหญ่แล้ว <laughs> อาบดีๆนะ ไม่มองหรอกจ้า ให้เวลาส่วนตัวกับเธอหน่อยสิ ตามสบายนะ โอ้ว้าวสดชื่นจังเลย ได้เวลาแล้ว <laughs> กลิ่นหอมมากเลย สกรปรกจัง แต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันมีเคล็ดลับ ได้เวลาเล่นแต่งตัวแล้ว ฉันอยากเป็นดีไซเนอร์มาตลอดเลย บาร์บี้คือนางแบบคนแรกของฉัน ต้องตั้งใจทำชุดจะได้ออกมา perfect ยังกับมือโปรเลยอะฉันอะหวังว่าจะพอดีกับเธอนะ ได้เวลาลองแล้ว ว้าว พร้อมสำหรับรันเวย์ ว้าว เราดูเหมือนกันเลย แฝดไงล่ะ ฮะ ยังก่อนนะ เธอต้องมีที่คาดผมน่ารักน่ารักแบบฉัน ห่วงฝาขวดช่วยได้ แต่สีมันไม่ได้เลยอะไซส์ก็ผิดด้วย ต้องแบบนี้ มาเปลี่ยนสีกัน perfect แต่เธอต้องมีบ้าน ฉันรู้ว่าจะโทรหาใคร สวัสดี มายา โอ้ใช่ฉันเอง ว้าว บ้านในฝันเลย บาร์บี้ เธอคิดว่าอย่างไงอะอ๋อ มายา มันเป็นบ้านในฝันของฉันเหมือนกัน เธอสุดยอดไปเลย นี่มันน่าตื่นเต้นจังเลยวู้มานี่มา มันไม่น่าจะยากหรอกเฮ้ยยะเฮ้ย
โอ้ว่าไงลูกรัก
สร้างนี่ให้ดูหน่อยได้ไหม
อ๋อแน่นอนลูกรักก็แค่ของเล่นเด็ก
ขอบคุณนะคะพ่อ
ไหนดูสิ ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้
มันง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะคะ
ง่ายเหรอ อะไรเนี่ย เราต้องการนม
แต่ว่าร้านปิดแล้วเดี๋ยวจะไปไหนล่ะเฮ้ยเอาเถอะนะเฮ้ย มันเขียนว่ายังไงบ้าง เข้าใจแล้ว ทีนี้เริ่มจากตรงไหนดีมันจะไปยากอะไรแล้ว ชิ้นส่วนประกอบกันอ่ะฮะ อุ้ย เสร็จแล้วเธอคิดว่ายังไงบ้างอะอุ๊บ ฉันลืมเซอร์ไพรส์ใหญ่ บาร์บี้เธอพร้อมทัวร์บ้านแล้วหรือยัง ไปกัน บ้านนี้มีทุกอย่างที่เธอต้องการเธออยากไปชั้นบนไหม ว้าวฉันอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันเลย ทีนี้ไปห้องนอนกันฉันออกแบบเองเลยนะ เจ๋งใช่ไหมล่ะ อยากให้บ้านฉันเป็นแบบนี้บ้างจังเธอคิดว่ายังไงอะ ว้าวมายาเป็นบ้านที่ดีที่สุดเลยแล้วนะว้าวใช่ไหม
ว้าว ลูกช่วยพ่อซ่อมไฟด้วยได้ไหม
ขอค่ะไม่ออกไปเลย
โอ้โอ้
ท้องของฉันร้องแล้ว เธอเองก็ต้องกินใช่ไหมไปกัน มาเพิ่มความพิเศษให้กับสาวพิเศษกันหน่อยไม่บ้าจริงนี่ไม่ใช่เทียนดินเนอร์สักหน่อยนะแต่มันก็ดีเหมือนกันไม่ใช่หรอบางทีเธออาจจะได้เดทสักวันนะบาร์บี้แต่ว่าตอนนี้ฉันจะทำดินเนอร์ให้เธอนี่คือสูตรเก่าแก่ของครอบครัวเมนูคืนนี้คือไข่ น่ารักใช่ไหมล่ะเราจะทำไข่จิ๋วสำหรับบาร์บี้และสำหรับขั้นสุดท้ายไข่แดง สนุกจังเลยนะ <laughs> เสร็จแล้วอาหารที่สั่งค่ะ
ไข่
<laughs> กินให้อร่อยนะ น่าอร่อยจังเลย อร่อยที่สุดในเมืองเลย <laughs> อยากจะไปเดินเล่นกันไหมโอ้ไม่นะฉันอิ่มมากเลยล่ะ อ่ะไม่ต้องห่วงฉันจัดการเองเฮ้ยยะ บาร์บี้ต้องออกกำลังกายบ้างดังนั้นเราจะทำจักรยานให้เธอฉันคิดว่าไม่น่ามีใครทำจักรยานให้ตุ๊กตานะดังนั้นเราควรทำมัน ตรงนี้ต้องมีที่นั่งด้านหลัง นี่มันน่าจะช่วยได้ฉันจะเก็บมันไว้ก่อน หวังว่าบาร์บี้จะไม่ว่านะถ้ามีกลิ่นเหมือนป๊อปคอร์นส่วนตัวฉันไม่ซีเรียสเลยมาใช้ซีดีเก่าเป็นล้อกันเถอะ ฉันได้ยินมาว่าพวกเขาใช้มันฟังเพลงในอดีตอะแล้วล้ออีกข้างอยู่ไหนอะโอ้ นี่ไงจักรยานของบาร์บี้ได้แล้วไปเลย
ว้าว
วู้ฮู
ส้นุกจังเลยอะ
ฮะ
โอเค ใครอะ
ฮะว้าวเธอสวยจังเลย
เคนนี่แฟนใหม่ของนาย เฮ้ย
ไงอยากเล่นกันไหมอะ
ตุ๊กตาของเธอน่ารักจังเลย
ไงแคน เธอช่างน่ารักจังเลย
ขอบคุณ
เธออยากไปเดทกับฉันไหมล่ะเดทงั้นเหรอ เอาสิยินดีเลย ฮะ พรุ่งนี้ไหม
ได้สิ
ฉันจะไปเดทแล้ว โอ้ไม่นะ ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้กลับบ้านกัน ต้องรีบแล้วล่ะ โอ้ไม่นะจะให้เธอไปเดทแบบนี้ไม่ได้ไปเสริมสวยกันช่วงเวลาคับขันอะไรทำได้ก็ต้องทำ โทษทีนะสาวฉันต้องทำแบบนี้โอ้ อี มันติดอยู่กับกระจุกผมเราจำเป็นจะต้องตัดมันออกนะเนี่ย อี อุ๊ย ตรงนี้หัวล้านเลยแฮะดูไม่ดีเลยอะ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงไม่ต้องห่วงนะบาร์บี้เราจะรีบแก้ไขให้เธออย่างด่วน <laughs> เดี๋ยวใส่หัวกลับให้นะสัญญาเลยทีนี้เราจะใช้ริบบิ้นแบบนี้ สีไหนก็ได้แต่ฉันรู้สึกอยากได้สีฟ้ามั่นใจได้เลยว่าเข้ากับบาร์บี้แน่ๆฉันต้องการได้เส้นเล็กๆจากมันและดึงน่าพอใจจริงๆฉันจะตัดให้พอดีกับความยาวของผมบาร์บี้นี่จะช่วยปกปิดหัวล้านของเธอได้ เป็นสีที่สวยจริงๆอ่ะทีนี้มาเพิ่มไฮไลท์ให้เธอกันเฮ้ยยะ โอ้ว้าวเข้ากับเธอแบบสุดๆเยี่ยมพร้อมไปเดทแล้วอุ๊บที่คาดผมเธอตอนนี้เธอกลับมา perfect แล้ว <laughs> เหมือนพลาดอะไรบางอย่างไปอะแต่งหน้ายังไงล่ะผ่อนคลายและให้ฉันเป็นคนจัดการเองกล่องนี้มีทุกอย่างที่ฉันต้องใช้สำหรับแปลงโฉมทาดา แว่นขยายที่เชื่อใจได้ของฉัน เห็นได้ยันรูขุมขน
ฟังดูดีมากเลยมายาฉันต้องดู perfect สำหรับเดทนี้
เชื่อใจฉันบาร์บี้เธอจะประทับใจเดทนี้ไปตลอดแน่ๆมาเริ่มกันที่แต่งแก้ม
แก้มขาวเหรอเอาจริงปะเนี่ย
เชื่อฉันเถอะ ลุคนี้จะทำให้เขาเขินแน่นอนทีนี้มาเพิ่มสีที่โดดเด่นกัน และสุดท้ายนี้ เธอสวยเหมือนเดซี่เลย ฉันละภูมิใจกับลุคนี้จริงๆฮะ สวยจัง ทีนี้เธอก็เหมือนฉันแล้ว เดี๋ยวก่อน อะไรกันเนี่ย มาแปลงโฉมกันต่อ เล็บแบบนี้ไม่ไหวเลย
ตาของฉัน
อุ๊ปส์ขอโทษทีนะจ๊ะ
โอ๊ยเขายังชั่วหน่อย
ฉันไม่ต้องการมันแล้ว ต้องนี่เลย มันจะร้อนสักหน่อยนะ แต่มันจะทำให้เธอได้เล็บสวยๆ <laughs> เตรียมตัวนะ
ไม่นะเธอทำอะไรเนี่ย
โอ้ยอย่าดราม่าไปเลยนะ เห็นไหมมันไม่แย่เลย เล็บสุดท้าย เสร็จแล้ว <laughs> ทีนี้เธอเลือกสีได้
ไม่ ฉันไม่อยากได้สีนี้
แล้วสีนี้ล่ะ
ไม่ล่ะขอบใจ ไม่ชอบเหมือนกันน่ะ
แล้วสีนี้เป็นไงอะ
โอ้ เลิศฉันชอบสีนี้
โอเค มันคือสีไหนนะไม่ใช่ ต้องนี่เลย อ่าฮะ <laughs> เราต้องการแค่นิดเดียว perfect ต้องตั้งใจหน่อยจะได้ไม่มีอะไรผิดพลาด เฮ้ยเสร็จแล้ว ว้าวฉันคือจิตรกรเลยล่ะ เล็บของเธอดูดีแล้ว ว้าว ตอนนี้เธอเลิศที่สุดเลย แล้วก็พร้อมไปเดทแล้ว ไปได้แล้ว <laughs> อ้าวเธอบอกว่าเธอจะมาที่นี่อะแล้วอยู่ไหนกันเนี่ยโหยหลอกว่าจะมาเหรอเนี่ย ฮะ อะไรอะ
บินบินฉันมาหาบาร์บี้แล้ว
โอ้ฮะ อะคือเดทของเธอมาแล้วล่ะนะ
เคนนายมาแล้ว
แน่นอนคนสวยไปกัน
โอ้โรแมนติกจังเลย ส่วนฉันก็เหงาไปอะของคุณค่ะคุณผู้หญิงฮะ ฉันไม่ได้สั่งอะไรเลยนะคะ ลาบามัสเหรอ รวมค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วย ฉันไม่ต้องการบาร์บี้แล้ว ฉันจะได้ไปเที่ยวฟรี <laughs> ฉันไปก่อนแล้ว บาย
อากาศดีจริงๆ ฮะ อีหาดนี่มันบ้านนอกจริงๆไม่ได้
ครับคุณหนู
นี่มันบ้านนอกมาก ทำอะไรหน่อยสิ
ได้ครับ อืมโอ้ เออโอ้โห
ดีขึ้นหน่อย
นี่ค็อกเทลครับ
เยี่ยม แต่แดดร้อนไปหน่อยนะ
อืม อืมสักครู่นะครับ อืม
เอ้าดีขึ้นเยอะเลย
เป็นวันที่ดีจริงๆเลย ฉันชอบที่นี่จัง
เฮ้ยรอฉันด้วย
ไปว่ายน้ำดีกว่า ลุยกันรูบี้อ่ะ อุ๊ยอุ๊ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้อนจังเลยอะโอ้แต่ฉันไม่มีเงินซื้อรองเท้าอะ
คุณหนูพรมแดงมาแล้วครับ โอ้โอ้
อ๋อในที่สุดมัวไปทำอะไรอยู่ฮะ
โอ้ โอ้
ฉันก็อยากว่ายน้ำนะเอาละลุยเลยโอ้โอ้โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวฉันทิ้งของไว้ตรงนั้นเหรอ โอ้ไม่นะโถ่เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนโอ้ยนี่ไง
มันเย็นเกินไปอัลเฟรดจัดการหน่อย
ไม่ต้องห่วงครับผมมีนี่อ๋อ ว้าว โอ้ โอ้
กล้าดียังไงอัลเฟรดช่วยฉันที
โอ้ ไม่ต้องห่วงครับผมจะ
น้ำเย็นจังเลยเนี่ยโอ้โอ้อุ้ยอุ้ยแอร์
เอ้าดูเหมือนน้ำจะอุ่นขึ้นนะ ดีขึ้นเยอะเลยเยี่ยม
อ๋อผม หมายถึงไม่เป็นไรครับคุณหนู
เป็นวันที่ดีจังเลย
อุ๊ยเดี๋ยวนะอะไรอะ ตาแก่นั่นใครอะแล้วทำไมเอาแต่มองของของฉันล่ะเฮ้ย ขโมยอะฉันต้องปกป้องของของฉัน
โอ้
คิดขโมยของงั้นเหรอขโมยแก่เอ้ยฮะ
เออฉันว่าฉันได้ยินเสียงคนนะ โอ้จะช่างเหอะกลับบ้านดีกว่า
เอาล่ะต้องแพ็คของพวกนี้ก่อนแบบนี้จะขโมยได้อีกไหม <laughs> ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยว้าวเฮ้ยมันหนักกว่าที่คิดนะเนี่ยเฮ้ยช่วยด้วย
คริส
โอ้ช่วยด้วย
ฮีโร่ของฉัน
โอ้ เป็นอะไรไหม
นั่นเขานี่กับยายนั่น เอาล่ะฉันจะลองจมน้ำแบบนั้นดูบ้าง ช่วยด้วยช่วยทีได้โปรดฉันจมน้ำ
โอ้ผมมาแล้วครับ
คุณหนูของผม
ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรครับผมมาแล้ว
ฉันไม่ได้อยากให้นายช่วยฉันอยากให้คริสช่วย
โอ้คริสร็อกสตาร์ฉันอยู่บนสวรรค์เหรอ
ตื่นก่อนเถอะ
นี่นายนี่
โอ้
ไงคริส
นี่เขาช่วยฉันก่อนนะ
ไม่เขาชอบฉัน
ฉันต่างหากเล่านี่โถ่ย
ฉันไปว่ายน้ำก่อนนะ
นี่
เดี๋ยวก่อนฮะ
เขาไปไหนแล้วอะ
คริส เป็นเธอนั่นแหละ
เฮ้ย